สวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาดูพระกรุวัดมหาวันนะครับ วันนี้เอาพระรอดพิมพ์เล็กมาให้พี่ๆเพื่อนๆนะฮะได้ รับชมนะฮะ มาพิจารณาร่วมกันนะครับ นะฮะ องค์นี้นะฮะ ธรรมชาติของเขานะฮะหินเป็นหินนะฮะหินติดนะครับ ตามซอกนะฮะ มองออกไหมครับนะฮะ ส่วนองค์นี้นะฮะสีคล้ำๆนะฮะนะครับ คราบกรุไม่เหมือนองค์นี้นะครับ ต่างกันนะฮะ องค์นี้เข้มกว่าองค์แรกนะครับ นะฮะ นะครับพิมพ์เดียวกันนะครับ แขนเทียบได้เลยนะฮะทั้ง3องค์นะครับ นะฮะ นะครับทันยุคแน่นอนนะครับขอบคุณมากนะครับ